ก็ ยามยังน้อยให้เจ้ามันเฮียนคุณ บุญเฮามีสิยศสูงเพียงฟ้า ไปภายหน้าหาเงินได้ล้านหมื่นไผผู้คว่ำหูตื่นเงินเบี้ยบ่แก่นทงจื่อเอาจำเอาเด้อลูกหลานเด้อเป็นคนหูผู้ดีของพ่อของแม่เป็นคนหูผู้ดีของครูบาอาจารย์เนาะ อยู่กลางป่าเลิกหม่องหนึ่ง สถานที่หม่องนั่น เป็นหม่องอยู่ของบรรดาไก่ป่าเป็นจำนวนหลาย อาหารการกินในป่าก็อุดมสมบูรณ์อย่างหลวงหลาย พวกไก่ป่าก็เลยพากันอยู่อย่างเป็นสุขสำราญดี แต่แล้วมื้อหนึ่ง ได้มีนายพรานผู้หนึ่งมีอาชีพในการไล่ล่าหาไก่เพื่อไปเฮ็ดเป็นอาหารและก็นำไปขาย เขาก็สิอุ้มไก่ไปเพื่อดักล่อไก่ป่า ได้เดินทางเข้าไปกลางป่าเลิกหม่องนั้น ไปพ้อไก่ป่าโตหนึ่ง อยู่ในป่านั้น ก็เลยได้ลงมือในการดักจับมันทันที ไก่ป่าโตนั้นมันสลาดในการรักษาโตแล่นหนีจากหม่องหันบ่ยอมให้นายพรานเข้าใกล้ นายพรานได้เห็นแจงสันก็เลยเปลี่ยนวิธีการใหม่ โดยเอาใบไม้และก็งาไม้มาพรางโตเอง และก็ถือบ่วงติดตามไก่ป่าโตนั้นไป เพราะความระมัดระวังเพราะความสลาดของไก่ป่ามันหูเท่าท่านการเหตุการณ์ทำของนายพราน ก็เลยได้บอกห้องบอกบอกว่าโอกยกโอกนายพรานเอ้ยท่านอย่าได้หลอกเฮาเสียให้ยากเลย ต้นไม้ในป่านี่เฮาบ่เคยเห็นมันย่างได้จักต้นดอก ท่านทำตาทำที่เป็นตกไม้ต้นไม้กลับย่างได้เดินได้สิให้เฮาหลงกลท่านได้จังได โอกโอกโอกว่าแล้วมันก็หนีไปไกลลิบลับเลย นายพราน เออพอเห็นเหตุการณ์จังสั่นนี่ก็เลยชวดได้ไก่ไปกินเป็นอาหารดังที่เคยได้ ทุกเทื่อ หลายครั้งที่ได้ไก่ป่ามาว่าจันไป เออเขาไปพ้อไก่ป่าโตที่มันสลาดจังซี่ก็เลยได้เว้าขึ้นกับโตเองว่าโอ้ ไก่ป่าโตนี่เนี่ยมันสั่งสลาดดีแท้ มันคือสิมาแอบเบิ่งวิธีการของเฮาเนี่ยมาโดนมานานแล้ว บ่จังสั่นมันคือสิบ่เก่งจังสิดอก เออต่อไปนี่เฮาไปดักหม่องอื่นดีกว่าหม่องนี่คือสิหากินยากละล่ะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาจำต้องย้ายไปดักไก่ป่าในที่หม่องไม่ต่อไปเเพราะว่าไปหากินซ้ำซ้อนหม่องเก่าบ่ได้ย้อนว่าไก่ป่ามันสลาดแล้ว ออกเป็นญาติโยมนิทานเรื่องนี้ก็จะจบลงจังซี่เนาะข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้มันเฮ็ดให้เฮาได้ฮู้ว่าความสลาดเอ่ยการช่างสังเกตเอ่ยกลอุบายวิธีที่สำคัญอย่างยิ่ง สำหรับคนเด้ การที่สิเชื่ออีหยังต้องยินตรองให้มันดีถ้าแม่นว่าฮู้เท่าทันมันจะสามารถที่สิเอาตัวเองรอดปลอดภัยได้เสมอนี่ล่ะ จึงบอกว่ารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนี่ล่ะ รู้อะไรไม่สู้รู้วิชาเป็นว่ารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีเนี่ยไก่ป่ามันหูจักสังเกตสังกาเพราะฉะนั้นพวกเข้าเป็นผู้เป็นคนจะให้หูจักสังเกตสังกาคือการเนาะอีหยังที่มันอยู่รอบข้างบางเทื่อการต้มตุ๋นการหลอกลวงแก่งอันนั่นแก่งอันนี้เขามาต้มตุ๋นหลอกลวงจะให้หูจักสังเกตสังกาแน่ บางเทื่อเขาเอาเงินมาล่อ ว่าโอ้ยนี่ข่อยสิเอาเงินมาให้เจ้าจังสันจังซี่เออเป็นห้าล้านสิบล้านเป็นแสนเป็น หลายแสนจังสันนะเออเอาเจ้าโอนเงินให้ข่อยก่อนว่าซั่นข่อยบ่มีค่าน้ำมันรถโอ้ยสิมาทำบุญเป็นแสนเป็นล้านแต่ว่าบ่มีเงินค่าน้ำมันรถบ่มีเงินลงทุนก็จะสู่มาเฮ็ดเลยจังซั่นนะเนี่ยขนาดนั้นยังปานนั้นยังตัวคันได้ย้อนบ่สังเกตบ่สังกาถ้าสังเกตสังกาคือจังกับนิทานเออเรื่องไก่ป่าตัวนี้มันก็เอาตัวรอดโยมโอ้จังแม่นนิทานเด้นิทานเนี่ยมันก็ทันสมัยเด้นี่ล่ะการหูจักระแวดระวังอ่ารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนั่นล่ะรู้อะไรไม่สู้รู้วิชาเด้อ รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนั่นล่ะโอ้ยหูจักในการที่สิระมัดระวังเอาเองแล้วเนาะโลกเฮาสังคมเฮาซุมื้อเนี่ยเนาะเออคนมันแม่รู้หน้าไม่รู้